อยากให้ฝ้าจางไวแบบผิวไม่บางต้องทำอย่างไร วันนี้เรามีวิธีมาบอกกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ ในเรื่องของฝ้าถ้าเรารู้แล้วว่าต้นตอเกิดจากอะไรมันจะง่ายนะคะ ก็คือต้นตอมันต้องเกิดจากเม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างใน แต่หลายคนที่ดูแลฝ้าจะเน้นเลยครีมขาวใสครีมลอกฝ้าครีมผลัดเซลล์ผิว ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าผิวแต่ละคนก็มีสภาพผิวต่างกันไป ถ้าคุณเลือกใช้แบบครีมขาวใสเป็นหลัก ผลัดเซลล์ผิวเป็นหลักต้องเข้าใจว่าผลัดเซลล์ผิวผลัดแต่ผิวด้านนอกก็คือผิวหนังกำพร้า ใช้ไปเรื่อยๆผลัดไปบ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวบางค่ะ ไวต่อแสงพอไปเจอแดดเจอ UV เจอแสงจากจอมือถือ มันก็วนกลับมาอีกในเรื่องของฝ้า เพราะผิวคุณบางแล้ว ทีนี้สิ่งที่คุณโฟกัสแสดงว่าผิดแล้ว มาผิดจุด แต่ถ้าเรารู้ว่าเกิดจากเม็ดสีเมลานินมันอยู่ข้างในสิ ข้างในในลึกๆเลยนะคะ กว่ามันจะเด่นออกมาเป็นฝ้าได้ แสดงว่าเราต้องดูแลตั้งแต่ต้นตอแล้วก็มีการป้องกันที่ถูกต้องด้วย วันนี้เราเลยจะมาบอกว่าสารสกัดต่างๆ วิธีการดูแลสำคัญและเกี่ยวเนื่องกับฝ้า ถ้าจะดูแลให้เห็นผลฝ้าจางจริง จะต้องดูแลให้ถูกจุด ถ้าคุณไปเน้นขาวใสไปเน้นผลัดเซลล์ผิวถือว่าไปผิดทางแล้ว เพราะว่าคุณเน้นผลัดผลัดผลัดอย่างที่บอกว่ามันจะทำให้ผิวบาง ทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้ผิวเราไม่บาง วันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดที่อยู่ในตัวนี้เลย เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับประดับยีนจาก KETHY สิ่งที่เราใส่เพื่อลดฝ้าคือตัวที่ตรงไป ในจุดที่ เม็ดสีเมลานินมันเข้มขึ้น ก็คือมันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งกระตุ้นฝ้าขึ้นมา กระตุ้นเม็ดสีเมลานิน เราจะมีสารสกัดที่เข้าไปยับยั้งตรงนี้ค่ะ ยับยั้งเอนไซม์ที่กระตุ้นฝ้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นกรีซินซอจา สารสกัดจากถั่วเหลืองที่เข้าไปตรงเข้าไปเลยนะคะ ดูแลในเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานิน ตัวที่2 Tranexamic acid อาจจะเคยได้ยินละ มันช่วยทำให้ผิวหน้าขาวใสได้ มันมีทั้งยาฉีดยากินต่างๆ แต่ตัวนี้เป็นสารสกัดที่ปลอดภัย เห็นผลเกาหลีใช้กันเยอะนะคะ เพื่อผสมอยู่ในเซรั่มหรือว่าในผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวหน้า เพื่อลดฝ้า เพราะเขาจะตรงไปในเรื่องของการยับยั้งเม็ดสีเมลานิน และเรายังมี alpha arbutin ตัวนี้ปลอดภัยกว่าการใช้กลุ่ม AHA หรือ BHA เพราะกลุ่ม 2 ตัวนี้ AHA BHA เขาเน้นผลัดเซลล์ผิว ใช้เป็นนานๆวันเข้ามีโอกาสผิวบางได้ แต่ตัว alpha arbutin ไม่ทำให้ผิวบาง มีการวิจัยแล้วว่าปลอดภัยแม้กับผิวที่แพ้ง่าย และใช้ใช้ไปนะคะ คุณหยุดใช้หน้าก็ไม่ดำด้วย เราจึงเอามาผนวกกันเลย เป็นตัวที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน และนอกเหนือจากนั้นเรายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ คือ ตัวรากชะเอมเทศ ตัวนี้หลายคนเคยได้ยินสรรพคุณเลยเกี่ยวกับฝ้า เพราะว่าตรงไปเช่นกันเกี่ยวกับเรื่องเม็ดสีเมลานิน ไม่ให้กระตุ้นให้เม็ดสีเมลานินมันเข้มขึ้น ดังนั้น 4 ตัวแล้วนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่ตรงไปยับยั้งในเรื่องของเอนไซม์กระตุ้นฝ้ากระตุ้นเม็ดสีเมลานิน นอกเหนือจากนั้นนะคะทำไมเราถึงทำเซรั่มขวดนี้ เพราะแก้ปัญหาด้วย คนที่มาปรึกษามักจะมีปัญหาผิวแห้ง ทาครีมไม่ติดหน้า มีปัญหาแพ้สารมาด้วย แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยไม่รับครีม ทาเข้าไปปุ๊บมันก็เหนียวกองอยู่ด้านหน้าไม่ซึม วิตามินต่างๆของดีก็ไม่เคยเข้าเลย ดังนั้นนะคะ 4 ตัวแรกที่เราปรุงขึ้นมาเนี่ยเพื่อลดเม็ดสีเมลานินเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ผนวกรวมแบบ ผนึกกำลังแข็งแรงมากๆ แล้วยังเสริมด้วยตัวที่เติมน้ำให้กับผิว เพราะถ้าเราดูแลแล้วผิวแห้ง ยิ่งทาผิวยิ่งแห้ง ผิวยิ่งแดง ผิวยิ่งลอก ถือว่าผิดทาง เราเลยต้องใส่นะคะ Saccharide Isomerate ที่เป็นตัวกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง อัลลาโทอิน ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ และวิตามิน B3 B5 เพื่อให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น ลดอาการแสบแดงเวลาออกแดด อีกอย่างหนึ่งนะคะ ริ้วรอย คนเป็นฝ้ามักจะมาด้วยกับริ้วรอย เพราะว่าผิวแห้ง ผิวแห้งเป็นทุนเดิม พอเวลาโดนแดดนานๆเข้า หน้าเราจะแก่เร็ว ริ้วรอยเยอะขึ้น จึงต้องมีไฮยาลูรอนบวกรวมกับตัว Wrinkle Fill ค่ะ ที่ปรุงมาเป็นเซรั่มขวดนี้ โดยใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ 2 ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ เน้นๆลงไปเลย ทาเยอะไม่กัดไม่แสบไม่ลอกค่ะ เพราะเป็นสารสกัดธรรมชาติ ทีนี้ตัวบำรุงมีแล้วตัวที่ไปดูแลเม็ดสีเมลานินให้มันไม่เพิ่มขึ้นมันมีแล้ว ถือว่าดูแลฝ้าเก่าไม่ให้เป็นเพิ่ม แต่ฝ้าใหม่คุณก็ต้องดูแลนะ ไม่ให้ UV มันทำให้เพิ่มขึ้น ดังนั้นคุณต้องใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด และเราก็แนะนำลูกค้าเลยว่า BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกหลอดนี้ช่วยทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสขึ้น ไม่ยุ่งยากเป็นทั้งบำรุงกันแดด 50 เท่า เมคอัพเบสหน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิว ทาเซรั่มก่อนแล้วค่อยตามด้วยกันแดด โดยกันแดดตัวนี้ เน้นย้ำนะคะ ต้องทาให้ถึงสัก2ข้อนิ้วชี้ และทาซ้ำในระหว่างวันด้วย ส่วนตอนก่อนนอน เกดเองมีทริคนิดนึงว่าหลังจากเราล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ทาเซรั่มเรียบร้อย เกดจะโบกตัวนี้มาร์กหน้าก่อนนอนด้วย เพราะก่อนนอนบางทีเนี่ยลายเด้ง บางทีเรายังเข้าแวะไปดู TikTok YouTube ต่างๆ ก็ยังต้องใช้แสงจากจอมือถือก็เลยเอาตัวเนี้ยมาช่วยประคับประคองอีกทางหนึ่งเพื่อไม่ให้แสงพวกนี้กระทบผิวหน้า และทำให้หน้าคล้ำ ก็ใช้นะคะ 2 ตัวนี้ละ สุดท้ายการล้างหน้าที่ดี ถ้าคุณใช้อยู่แห้งตึงถือว่าผิดทาง แนะนำเลยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึงลดสิวลดฝ้าได้ด้วย กับชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ